สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเช้าๆแบบนี้เหมาะแก่การที่จะเล่นเป็นอย่างมากอันดับแรกเอ๊ะเห็นเจ้าชาเย็นที่กำลังจะไต่กำแพงไปทางไหนล่ะคือถ้าช่วงเวลากลางวันเย็นเขาจะไปนอนข้างบนหลังคาไอ้ที่อยู่เห็นตรงข้างหน้าน่ะนะทุกคนมันจะมีมันจะมีป่องน้อยๆที่ใส่ไว้นอนน่าจะเย็นพอสมควรแหละแล้วมาต่อที่แมวบ้านเราเออก็เลยเดินมาเล่นอยู่ตรงนี้มาดูกระทงเนาะว่าเป็นจังไดแล้วบ้างอืมก็เหมือนเดิมที่เคยเห็นไปเมื่อวานนี้นั่นแหละอะแมวก็มีมาด้วยเนาะไอ้เขาก็เป็นแมวชั้นสูงนะเขานั่งสูงตลอดเลยก็คือเมื่อกี้เจ้าเสี่ยวฟูเดินมาด้วยอะก็เลยพาเจ้าเสี่ยวฟูขึ้นมานั่งเป้ดูว่าคือโอละเอไอเดินผ่านไปแวบๆเรียกกวักมาไม่มานะโอ้ยนั่งไปนั่งมาเพิ่งเห็นซูลองกองให้คุณผู้ชมดูทำเป็นไม่เห็นนะเดี๋ยวเขาอายพอปีนลองกองให้แล้วก็เลยมาโอละเอว่าฟูรับนะเอเป็นโอละเอที่น่ากลัวมากเนาะแมวไม่ได้จะเคิมรับอะไรหรอกที่ไม่กระโดดไปเพราะว่ายังอดทนได้อยู่ถ้าอดทนไม่ได้เดี๋ยวจะไปแล้วไหนๆแล้วเราก็ต้องมาสวัสดีทักทายคุณผู้ชมหน่อยฟูอ่ะสวัสดีครับการสวัสดีเขาอาจจะแปลกๆหน่อยนะเท้าหลังอาจจะโซไปนิดนึงนี่ไงทนไม่ได้และท้าวุ่นวายเหลือเกินไปดีกว่าเจอแม่เนาะแอบต่างคนต่างแอบกันหรือเปล่าเนี่ยคือช่วงหน้าฝนน่ะน้ำในบ่อบาดาลมันก็จะมีเนาะแต่พอเข้าหน้าร้อนนี่ก็คือก็ไม่มีแล้วแห้งเนาะพอเข้าหน้าฝนอีกรอบมันก็คือกลับมาอีกเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกังวลนะคือมันจะแห้งนะช่วงหนึ่งเมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้คืออันตรายมากไม่กล้าเข้าใกล้ด้วยความที่เราก็กลัวความสูงและที่สำคัญเคยตกไปด้วยนะคุณผู้ชมหลายๆท่านเมื่อก่อนก็เคยบอกว่ากลัวแมวตกไปแต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลหรอกกลัวฉันนี่แหละตกไปมากกว่านอนนอนอยู่ไปเดินมานี่คือช่วงเวลาที่เขาหิวข้าวแล้วนอนรอแล้วนะและคืออากาศที่บ้านเมื่อวานนี้คือร้อนมากร้อนแบบตับแตกตับแตนและคือเจ้าเสี่ยวฟูนี่คืออยู่สุขไม่เป็นเลยเดินไปนู่นเดินไปนี่ก็เลยอ่ะฟูมานี่มานี่มาโอละเอก็คือเป็นไงเออร้อนหนักกว่าเก่าอีกเพราะไอ้ท่าตัวดีคนนี้ไม่ใช่ก็คือให้ผ่อนคลายพอลมเป่าวิ่งวิ่งวิ่งจะได้ยินสบายพอตกเย็นเมื่ออากาศจะดีขึ้นมาหน่อยหน่อยที่แปลว่าน้อยเดียวอีหลีฮะนะวันนี้เขาใจดีนะทุกคนกระโดดขึ้นมานั่งเก้าอี้ด้วยเราก็เลยหาหาวนอนให้กันอีกหากระตื่นได้เนี่ยหาวนอนให้อีกแล้วก่อนจะไปเจ๊งเม่งไม่รู้ว่าบ้านเขามีปัญหาเรื่องกันหรือเปล่ากับการใส่ปลอกคอแล้วขนขนมันยาวตรงนี้ทีนี้มันเป็นรอยแล้วทุกคนมีใครเป็นไหมนี่คือปรับไปแล้วนะถ้าปรับอีกกว่านี้ก็ลากไปกับพื้นแล้วนะมันก็จะมีช่วงที่ใส่แล้วไม่ใส่อย่างช่วงที่มาใส่ตอนนี้เพราะว่าช่วงที่ไม่อยู่ใช่ไหมพี่ดูไม่ออกหรอกว่าแมวบ้านไหนเป็นแมวบ้านตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ไว้แล้วก็เพื่อตามไปเพราะว่าไปเป็นแมวตัวหนึ่งที่ค่อนข้างนิ่งแล้วก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเวลาที่เราเรียกเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ปลอกคอแล้วก็จะมีกระดิ่งให้เขาเขามีกระดิ่งตัวเดียวนะในบ้านเนี่ยใส่เขาแค่เพียงตัวเดียวเท่านั้นเช้าวันต่อมาอ้ายเขาได้กลิ่นผักบุ้งที่ซื้อมาเนาะก็เลยเดินมาหาเลือกเนาะย้ำการได้ก็บริจการด้วยความที่ผักบุ้งก็น่าจะแก่ในระดับนึงแต่ไม่ได้แก่มากขนาดนั้นกินได้คนก็ยังกินได้เลยอ้ายอย่าเรื่องมากแต่ว่ามันก็จะมีผักบางชนิดที่แมวสามารถกินได้และไม่สามารถกินได้อย่างผักบุ้งนี้ก็คือมันมียางนะคุณผักชนิดไหนที่มียางหมาแมวก็คือไม่ควรกินเนาะมันเป็นอันตรายแน่และนี่ให้แมวกินทำไมเมื่อกี้ยังบอกว่าเป็นอันตรายขอโทษค่ะอันนี้คือวิทยายุทธโชว์ให้ทุกคนได้ดูยางมันจะไม่ค่อยมีในใบส่วนมากจะอยู่ในก้านที่ค่อนข้างแก่มั้งแต่ว่าแมวเราก็ไม่ได้กินเยอะนะคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลนะโอ้โหไม่น่าเชื่อช่องเรามีสาระแล้วค่ะวันนี้ขออนุญาตลาไปกับสาระดีๆที่มีให้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye หยุดกินได้แล้วอ่ะเดี๋ยวเขาด่านะเนี่ยกินอะไรเยอะแยะโอ้กินนิดเดียว